Katanyu Tonight ขอขอบคุณหมึกกรุบบุกปรุงรสหมึกกรุบที่มาพร้อมสามแบบรสน้ำจิ้มงารสก๋วยเตี๋ยวเรือและปูผัดผงกะหรี่จะกินเล่นก็ฟินกินคู่เครื่องดื่มก็ได้หรือเป็นท็อปปิ้งในอาหารก็อร่อยขึ้นแบบเห็นๆหมึกกรุบชุบมื้ออร่อยให้ตัวคุณในราคาเพียงยี่สิบห้าบาทได้ถึงหกซองเล็กคุ้มแบบไม่ต้องคิดหาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เจ มอลล์ หรือสั่งออนไลน์ผ่าน Official Store ได้เลยครับขอขอบคุณ ดี อี เอฟ จี นึกถึงจอ แอล อี ดี นึกถึง ดี อี เอฟ จี ครบจบในที่เดียวครับเอาละครับและหมึกกรุบทั้งสามรสเนี่ยผมจะเอามาชิมซะเลยอันนี้เป็นเส้นบุกรสน้ำจิ้มงาครับอ่ะเดี๋ยวขอชิมอันแรกก่อนเลยป๊าบ แวบ รสน้ำจิ้มงานะฮะ ผมไม่รู้ว่าคนรีวิวเขาควรต้องพูดอะไรอ่ะ อร่อย ผมพูดได้แค่นี้อันนี้มันจะมีความแบบว่ารสชาติไม่ได้ เยอะเหมือนถ้าเข้าใจถูกเนี่ยเอาไปกินชูรสกับกับข้าวหรือรสอื่นๆเพิ่มเติมได้ก็จะโอเคเลยแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆอ่ารสต่อมาเป็นกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ครับ เส้นบุกกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ คือจุดที่แบบว่าเป็นรสชาตินะครับมันจะมีความเป็นผงกะหรี่อยู่แต่ว่ารสมันจะไม่ได้จัดขนาดนั้นมันเหมือนกับกินแล้วแบบกินแบบง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ารสชาติเยอะจนเกินไปคิดว่าถ้าไปเติมกินกับอื่นๆเนี่ยก็ได้เรื่องเลยฮะอร่อย อีกรสหนึ่งฮะก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอันนี้ลองชิมหน่อยฮะ หมึกกรุบก๋วยเตี๋ยวเรือแกะก็ง่ายมาก ฉีกบนหน่อย อืม คือมันจะทั้งสามอันเนี่ยมันจะมีความแบบ รสแบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดหรือว่าไม่ได้แบบ เข้มซะจนกินเปล่าๆเนี่ยคืออร่อยเลยแล้วผมว่ามันเป็นตัวชูรสด้วยแหละถ้าไปไปกินคู่กันอื่นเนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะฮะอ่ะทั้งสามรสชาตินะฮะก็ไปหาซื้อกันได้ครับ นี่ฮะก็จะมีกินปูผัดผงกะหรี่น้ำจิ้มงาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะทั้งสามรสนี้ของหมึกกรุบก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เหมือนที่ผมบอกว่ามีคนแบบที่เหมือนเป็นคู่จิ้นกันขนาดนั้นเลย
อืมอืม
น่าจะรู้ใจกันผมมีเกมเล่นๆมามาให้ทายใจกันเล่นๆอ่า
โอ้
ทายใจเหรอ
ทายใจแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะเอาปรบมือให้กับเกมคู่จิ้นคู่จริงมอสมายหน่อยฮะ มีกระดานมาให้มีกระดานมาให้มีกระดานมาให้นี่มันแค่เดากันเฉยๆว่าเป็นยังไงอ่า
อ่าฮะ
เวลาตอบเนี่ยเราบอกไว้อยู่แล้วว่าตอบของตัวเองแล้วก็ตอบของอีกคนหนึ่งจะเป็นยังไงตอบในคำถามเดียวกันแล้วค่อยหันมา
โอเค
โอเคสำหรับคำถามแรกฮะมาดูว่ามอสมายฮะไอดอลคนโปรด ของอีกฝ่ายคือใครครับอ่าไอดอลคนโปรดใช่ไอดอลอ่า
ไอดอล อันนี้คือนักแสดงดาราหรือว่านักร้อง
ถามกูยากซะแล้วไอดอลน่ะเป็นที่อะไรก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
<laughs> เป็นนักฟุตบอลก็ได้ถ้าเกิดว่ามองเขาเป็นไอดอลน่ะเออ
คือเชื่อปะ
ตอบของ คู่จิ้นเราแล้วก็ตอบของเราด้วยฮะ โอ้ โอเค อ่า
อันนี้อาจจะยากสำหรับไมค์
อืมจริงผมก็ไม่คิดแต่ว่า พอผมเห็นคำตอบไอดอลคุณแล้วผมเห็นชุดผมว่าใช่จริงๆด้วย
ป้าตือเหรอ
อีดอก
หันมาเลยหันมาเลยห้ามแก้แล้วห้ามแก้แล้วมาพลิกมาเลยพลิกมาเลยครับ อะไรอ่ะ
เชื่อปะไม่น้องจะบอกว่าไมค์ไม่ได้ผิดนะคือพี่ชมพู่อารยาคือไอดอลของมอสเหมือนกัน
เออ
ใช่แต่ว่าคือมันอาจจะอาจจะเป็นไอดอลในการแสดงแต่ไอดอลในการใช้ชีวิตทุกวันนี้คือมอสยึดถือป้าตือเป็นแบบอย่าง
อืม อืม
คุณรู้จักเขาปะ
รู้จักอยู่ด้วยกันบ่อยมากใช่ครับอยู่ด้วยกันตลอดเมื่อวานก็เพิ่งถ่าย
คุณเคยคุยกับเขาปะ แล้วเขายังเขายังเป็นไอดอลคุณได้อีกเหรอ
เป็นไอดอล <laughs> คือป้าอาจจะแบบแสดงตัวออกมาว่าแบบเป็นคนแบบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ซึ่งจริงๆก็
เป็นแบบนั้นแหละ น้องน้อง
<laughs> เอ้ยแกน่ารักแกน่ารักแกน่ารัก
จริงๆมีหลายคนครับของมอสเนี่ยมันมีหลายด้านมากถ้าเรื่องของการแสดงเนี่ยมอสให้พี่ชมพู่
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าเรื่องการใช้ชีวิตให้ป้าตือ
อืม
ถ้าเรื่องของการทำงานแบบไม่หยุดไม่ยั้งมอสให้พี่นัทนิสามณี
อืม
อ่
อืม
อืม
าแต่ว่านี้เลือกเป็นป้าตือ
เลือกเป็นป้าตือไปเพราะว่าทุกวันนี้เอาป้าตือเป็นแบบอย่างเยอะมากเพราะป้าตือสอนเรื่องการใช้เงินสอนเรื่องการวางตัวโอ้โหทุกอย่างการที่มอสออกจากงานประจำมาแล้วก็ได้มาทำกับไม้ได้มาเปิดบริษัทเนี่ย
เออ อืม อืม อืม
ป้าตือกับพี่ฝนเนี่ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
เอาเหรอ
อืม
สองคนนี้เลยเหรอเขาทำไมเขาทำอะไร
ใช่ คือพี่ฝนก็จะมาบอกว่าแบบเดินมาบอกว่าแบบมึงรอด มึงได้อีมอสมึงทำ
แล้วคุณก็ฟังคนแบบนี้
แล้วก็มึงทำมึงทำเลยมึงไปได้
มึงลองคิดดูมีใครสักคนมึงรอดมึงทำ
มึงทำแล้วมึงคิด
กูให้เลยมึงได้
มึงมึงออกมามึงดูมึงมีกี่ทางอ่ะกูให้มึงทางนี้หนึ่งสองสาม ผลลัพธ์แตกต่างกันมึงเลือกเองกูไม่ชี้อะไรอย่างเงี้ยเขาป้าตือนั่งคู่กันนั่งคู่กันคือก่อนหน้านี้มอสเคยมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างแหละ
แล้วป้าเตือ อย่างนี้เลยเออ อ่า
ที่ที่เกิดขึ้นแล้วแบบเขาสองคนเป็นคนที่แบบมานั่งฟังเราแล้วให้คำแนะนำแบบไม่ไม่บังคับ
อืม เออ เออ
แบบชี้ให้เราทีละทางว่าทางนี้เป็นยังไงทางนี้เป็นยังไงแล้วมอสอยากเลือกทางไหนมอสเลือก
เออ น่ารักแหละน่ารักแหละสองคนนี้น่ารักอืม
แล้วมันเลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเพราะว่ามอสตัดสินใจเลือกปุ๊บแล้วทุกอย่างมันมันปลดล็อกหมดเลยครับมันปลดล็อกแล้วมอสเหมือนมอสแบบ
อืม
เออเนาะ
อืม
มันเลยแบบหลุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเท่ากับว่าไมค์ตอบไม่ถูกนะครับเดาใจคู่ไม่ถูกนะครับ
<laughs>
ก็ไม่รู้
แต่ว่าแต่ว่าของมอสถูกนู
ถ
ถู
นิ
ก
ู
ว
ชีชัดเจนชอบนุ่นนิวม
ก เก่ง
ทำไมถึงชอบนูนิว
าก
จริงๆชอบพี่นิวตั้งแต่เรียนเรียนมปลายที่เดียวกันแล้วก็
เออ
อุ้ย
ตอน
เพราะคุณเรียนมปลายที่เดียวกับนูนิวเหรอ
ชีพิมพ์ผิดเปล่า
หนู
นั่นมันนี้นิวคนละ
อ๋อนี่นี่
นี่นั่นมันนี่นิว
คน คนละแนวเลยคนละแนวเลยเออ
<laughs> อ๋อ
ใช่ตอนเข้าไปรู้สึกเป็น puppy love พี่นิวเพราะว่าเขาเป็นแบบเด็กกิจกรรมด้วยพูดจีนเป็นพิธีกรแล้วก็เรียนก็เก่งก็เลยชอบจนรู้สึกแล้วจนตอนพี่เขาได้เข้าวงการแล้วก็แบบดังจนตอนนี้รู้สึกว่า
เออ เออ อืม
พี่เขาเก่งมากตอนนั้นกด
อืม
ไม่ใช่กดดันแต่รู้สึกว่าเอออยากทำตัวให้เก่ง เหมือนได้เหมือนพี่เขาอะไรเงี้ย
อ่
ใช
อืม่
าโอเคไปผ่านไปคำถามแรกครับก็คือมายไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมอสนะครับอ่า
ได้เลย
คำถามต่อมาฮะถ้าอีกฝ่ายเป็นสัตว์จะเป็นตัวอะไรกัน
โห
อ่า โอ้โห
โห
คือสามารถจะตอบของไม้ได้เลยแบบเร็วมาก
เออนี่ตอบไวมากอ่ะนี่ตอบไวตอบของตัวเองไปด้วยตอบของตัวเองไปด้วยอ่า
เออพี่ <laughs> โอเคค่ะ
ไม่มีใครตอบตัวเฮียอะไรนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
อืมไปมาลองดูกันครับ เฮ้ย
เฮ้ ย
คุณให้เขาเป็นแมวป่าเหรอ
<laughs> คือหนูว่าเข้าใจว่าถ้าจะเปรียบเพื่อนอะจะเปรียบเป็นอะไร ก็เลยเป็น
อ๋
อ๋อ
แมวป่า
อเดาใจเขาเดาใจเขา
ซึ่งเอ่อหมอนี่ก็คือเปรียบตัวเองเป็นปลาเพราะว่าตัวเองชอบเลี้ยงปลาเป็นสัตว์ที่ชอบมากที่สุดแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าปลาเป็นสัตว์ที่แบบว่า เนื้ออร่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม แค่นั้นเลยปลากระพง
คุณอยากเป็นสิ่งที่คุณอยากกิน
ใช่ปลากระพงเนื้ออร่อยมาก
ก็เลยอยากเกิดเป็นปลากระพง
อยากกินปลากระพง
อ่ะคุณก็จะโดนกิน
เออ
ใช่ ไม่เป็นไรก็เป็นเนื้ออร่อยไปแต่ชอบปลาชอบปลา
แล้วทำไมเขาถึงเป็นเอาชอบปลาทำไมเขาเป็นกบ
เพราะว่าพี่หมอชอบล้อหนูเหมือนกบ
ใช่คือคือตั้งแต่มา
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
พี่อยู่ทำหน้าที่ดี
มันจะมีกบเขียวอ่ะ
<laughs>
เคโลโลอ่ะ
มันไม่ไม่ไม่ใช่เออกบตาโปนอ่ะ
ไอ้กบตาปูนเนาะ
ไม่เหมือน
โถ
<laughs> เออเออเออกบตะโบนกบตะโบน
เออใช่ ไอ้กบตาโปนตัวเขียวๆอ่ะใช่ก็เลยพี่ได้สองคะแนนแล้วนะไมค์
เออ โอ้ย เออใช่ไม่ได้ศูนย์นะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
ดอกแมวป่ามาเอาอะไร
เอาต่อไปเลยดีกว่าสิ่งที่ชอบที่สุดในตัวเอง
เฮ้ยหนูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
อืม
สิ่งที่ชอบที่สุดในตัวเองเหรอ
ใช่แล้วเราก็ต้องเดาด้วยว่าเขาจะชอบอะไรในตัวเอง มีไหมอ่ะเขาอะ
เราเดาเอานะ
อย่าไปจริงจังเลยกูไม่ได้มีรางวัลอะไรให้
โอเค <laughs> โอเคหนึ่งสองสาม
ปั๊บ อะไรอ่ะ
เสียงหัวเราะกับความกล้า
เอ้ย
อืม
ตอบถูกอีกแล้วเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะคือชีน่าจะชอบเสียงหัวเราะตัวเองแหละเพราะว่า
ไหนลองหัวเราะดิ
พี่เลยพี่พี่พี่
อ๋อมีมีหลายเฉดด้วยเหรอ
มีมีหลายสระ
มีหลายเฉดด้วยเหรอ
เราสามารถเติมสระอะไรก็ได้
คุณได้ คุณคุณได้กี่แบบได้กี่แบบเมื่อกี้มีอะไรนะนะ
คือพี่พี่ยูอยากให้เป็นสระอะไรอะ
จริงๆ
สระโอ
โฮสระโอ
โอ้โห
สระอา สระอุ
โอ้
หมดอันนี้คือลมหมดละลมหมดละ
อ๋อเหรอเออ
แต่นี่ ใช
เออเออ่ถือว่าได้ถือว่าได้
ส่วน เมื่อกี้ของหมอเขียนตัวเองว่าชอบปาก
เมื่อกี้จอปาก
ปาก
ชอบปากชอบรูปปากด้วยแล้วก็ชอบปากตัวเองด้วยแบบ
เออการ
ปาก
ฝีปาก
พูด
กล้า
ฝีปากก็เลยอาจจะลิงก์ไปหาความ
ฝีปาก
กล้า
กล้า
อ่า
ใช่
อืม
ไม่รู้หมดเลยวะ
ขออีกสักข้อขออีกสักข้อเพลงหนึ่งเพลงที่นึกถึงอีกฝ่ายทันที
ได้เลย
มันจิ้นหน่อยนิดนึงอ่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ไม่รู้เลยเหรอของพี่อ่ะ
า
รู้เลย
จริงเหรอมีเลยเหรอ
นึกไม่ออกเลยวะอันนี้ยากอ่ะเพลงชีอ่ะ
อ่ามามาดูคำตอบกันปั๊บ
เอาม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 า
เชิญครับ อะไรอ่ะหมูหมูกระทะอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
หมูกระทะปะปุ
คืออะไรวะหมูกระทะปะ
หมูกระทุปุปะ
อ๋อของจะชอบ
ของหนูรีพี่หนูรี
อ๋อ
เชี่ยเพลงอะไรวะเนี่ย
หมูกระทะปะปุหมู
ปะปุหมู
หมู
กระทะ
กระทุ
กระทุ
ปุ
ปุปะ
ปูปะ
ปะปุปะปะปะปุปุแต่เนี่ยไปตอบของไม้เป็นเพลงสาริกาลิ้นทองคือจริงๆนึกไม่ออกเหมือนกันอันนี้ยอมรับแต่ก็
ปะปะปะ
อืม
มันเป็นเพลงแรกที่แบบเราถ่ายด้วยกันแล้วก็
อืม
ลงลงเป็นคลิปอะถ่ายเล่นลงใน
อืม
TikTok
อ่
อ
เออ
า
ืม
ก็เลยเอาเป็นเพลงนี้ส่วนของตัวเองเพลง Hot to Hot ค่ะเพลงเจ้านายครับเราโดนเยอะมากเพราะเป็นเกี่ยวกับ
ดังปะ
ใช่
แบบที่ทำงานเจ้านายคะต้องการอะไร
อีกอ่ะ
อีอีสัตว์ก็สั่งมาได้เลย
ใช่อันนี้ท่อนแปลง
เหรอ อ่าโอเค
หมดแล้วเหรอคะ
อ่ะ หมดแล้วพอแล้ว <laughs> ปรบมือให้กับคู่จิ้นคู่จริงหน่อย
ไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
แหม่ก็ไม่มีใครแพ้ชนะหรอกก็พอจะรู้ใจกันบ้าง
ใช่
คิดว่าพอพอเราทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ หรืออะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นไหม <laughs> คำถาม <laughs> มันทำให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นไหมเพราะแบบเหมือนเราต้องแบบว่าสัมภาษณ์คนอ่านคนดูใจคนมันต้องรู้เยอะมันต้องเข้าใจอะไรมากไหม
ไม่นะ ก็ไม่นะ อาจจะแบบอย่างของหมอถ้าแบบในในแง่ของการทำงานหรือในการสัมภาษณ์คนอ่ะเราต้องมีคำในหัวค่อนข้างเยอะมีความ
ก็ถือว่า
เออ
รู้ค่อนข้างเยอะเวลาเขาพูดอะไรมาเราจะได้ต่อได้
เออ อืม
บางอันในแง่ของการเล่นมุกก็เหมือนกันเล่นมุกต่อคำหรือเวลาเขาสมมติเขาบอกว่าเขาเป็นคนจังหวัดนี้เออเราก็อาจจะถามว่าอะไรคำขวัญจังหวัดหรือเอ่อ
อืม อืม
ผลไม้ประจำจังหวัดไม่รู้คืออะไรต่างๆที่มันแบบสามารถลิงก์ต่อกันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นคนที่มีความรู้แบบคลังคำค่อนข้างเยอะ
อืม อืม แล้วเติมคลังคำยังไงต้องอ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์หรือ
เนาะ ดูหนังครับน้องว่าดูหนังของเราเนี่ยเลิศสุดแล้วบางทีมอสก็ชอบเอาอะไรไปลิงก์กับเอ่อพวกตัวละครในหนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ดูหนัง อ่าเหมือนก็หยิบอย่างอื่นที่เราเสพเนี่ยแห่ละที่เราอินพุตเข้ามาเข้ามาเติมให้มันให้มันเยอะมากขึ้น
ใช ใช่ คือช่วยได้มากเพราะว่าดูเยอะมากดีจริงๆดูเยอะมากจริงๆ
หรอแปลว่า เอช อาร์ เก่งๆในมุมของคุณมันควรจะต้องเป็นยังไง
เอช อาร์ จริงๆ เอช อาร์ เก่งๆแค่เป็นคนที่ จัดการคนรู้ว่าคนเนี้ยเก่งในด้านนี้แล้วน่าจะทำงานในแบบนี้แบบในบริษัทนี้ได้อะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะต้องดูเรื่องของศักยภาพ
อืม อืม ตอบจริงใจนะเออ
เช่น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 ทุกวันนี้ที่มอสแบบทำงานกับน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าแบบว่าคือก็ไม่ได้ไม่ได้เอาคนที่เก่งมาเหมือนกันนะคือหมายถึงว่าเด็กที่ร้านบางคนก็เอาฝึกเอา
อืม อ่า
ฝึกให้เขาทำแล้วดูว่าเขามีความพยายามไหมมีความพยายามที่จะทำต่อไหมอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าท้ายที่สุดแล้วเขาทำไม่ไหวก็เปลี่ยนแต่เราอยากให้โอกาสก่อนเฉยๆเออ
อืมอืมแล้วในมุมของมายเป็นไงบ้างทำแบบว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ
ให้โอกาสคน
เอช อาร์ แล้วเรารู้สึกว่าเราเราเติบโตขึ้นยังไงเราเห็นพัฒนาการตัวเองแบบไหน
ถ้าสิ่งที่โตขึ้นจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของการสังเกตคนที่มาสัมแล้วเราต้อง ปรับตัวเข้ากับเขาให้ได้ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ต้องดูว่าเขานิสัยยังไงแล้วเราก็โอเคเป็นไปตามเขาอะไรเงี้ยส่วนเรื่องคลังหรือว่าเรื่องตอนสัม
อืม คลังคำเอ่อศัพท์
ใช่พี่มอสเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะมาก
อืม
แบบากจริงๆแบบว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาพี่มอสก็จะต่อหมดต่อได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันเชื่อมได้
หมาย หมายถึงคุณสนใจแบบหลายๆเรื่อง
อืม หลายๆเรื่องครับเป็นคนสนใจเยอะมากคืออย่างเช่นเรื่องปลาที่บอกอะมอสจะมอสรู้จักปลาไทยเยอะมาก
เออ อ๋อเหรอ
ปลาน้ำจืดเรื่องสัตว์เป็นคนที่มีความรู้เรื่องสัตว์ค่อนข้างเยอะชอบอ่าน
เออ
อืม
หนังสือสัตว์โลกชอบดูสารคดีสัตว์โลก
เออ อ๋อชอบสัตว์ชอบอะไรพวกนี้เออเออ
ใช่ เราจะรู้หมดว่านกนี้คือนกอะไรอย่างอย่างตอนที่มอสทำตู้ซ่อนหมีมอสจะมีทายแบบทายนกทายสัตว์ทายป้ายจราจรคือเราเป็นครีเอทีฟเราต้องหาข้อมูลทุกอย่างมาหมดเพราะฉะนั้นเราต้องต้องรู้เราต้องรู้ว่าอันนี้คือป้ายเส้นทึบป้ายห้ามเลี้ยวป้ายห้ามจอด
อืม อืม อืม
อันนี้คือนก แต้วแรวท้องดำ อันนี้คือนกหงส์หยก
ฮะ
อันนี้คือนกกระตั้ว อันนี้คือนกกระจาบอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอทำไมถึงชอบเรื่องสัตว์ขนาดนี้อ่ะหรือว่าจริงๆแล้วคือคุณอยากเป็นทำอะไรเกี่ยวกับสัตว์มาก่อนปะหรือไม่เกี่ยวแค่ชอบเฉย
ใช่ ไม่ไม่เลยครับ แค่ชอบเฉยๆเพราะว่ามอสโตมากับบ้านที่บ้านนอก
ๆอืม
พ่อเนี่ยแต่ก่อนเวลาเขาติดตาข่ายดักนกเงี้ย
เออ
ก็จะไปไปหาพ่อแล้วบอกว่าพ่อวันนี้ได้นกอะไรบ้างพ่ออันนี้นกกางเขน
เออ อืม
อันนี้นกกวัก
โอ
อันนี้นกจ้อกนกฟีดอันนี้คือเป็นภาษาเหนือเนาะเออนก
เออ อืม
นกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยปลาก็เหมือนกันได้ปลาอันนี้ปลาซิวปลาตองปลาหลาดปลาอันนี้เรารู้หมดอืมมัน
อืม อืม เยอะเลย
เยอะหมดแล้วมอสชอบปลาสวยงามมอสก็จะรู้ว่าอันนี้คือปลาบอลลูนปลาเกล็ดแก้วปลาทองมีหลายสายพันธุ์เช่น
เออ
อ่าทองหัววุ้นฮอลันดาเกล็ดแก้วริวกินสิงห์ลูกโป่ง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันผมไม่รู้จักเลยอ่ะเออ
ตันโจ อะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักหมดเลยเพราะว่าเราชอบ
แล้วไมค์คุยเรื่องเรื่องปลากับพี่เขาบ้างปะ
ฟังเขาอย่างเดียวค่ะเขา
ก็จะชอบอาทิตย์ชอบเล่า
ใช่เขาจะชอบพูด
เออก็ดีเนาะให้พี่เขาเล่าไปเรื่อยแล้วจำอะไรได้บ้างไหม
อืม
มีแต่มีแต่กบมีแต่กบ
<laughs> จำพยายามจำปลาที่เขาจะเลี้ยงอยู่อย่างเช่นปลาที่ห้องก็ไปช่วยตั้งชื่อให้เหมือนกัน
อ๋อเหรอชื่ออะไรปลาที่คุณเลี้ยง
อืม
ชื่อโอเลี้ยง
อยู่
ใช่โอเลี้ยงยังอยู่
ใครตั้ง
<laughs> หนู
ชื่อโอเลี้ยงใช่เป็น
ปลาชื่อโอเลี้ยง
ใช่เป็นฮอลันดาสีดำล้วนมันก็เลยแบบเหมือนเป็นสี
ก็แบบ สีดำ
อ่าสีดำล้วน
ดำโอเลี้ยงและอีกอันนึงเป็น เอ่อทามาซาบะทามาซาบะเป็นพันธุ์ผสมของระหว่างปลาคาร์ฟกับปลาทองมันก็จะได้เป็นแบบกึ่งพันธุ์ผสม
อ่ะ เออ
อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเลี้ยงปลา
อ่ะความรู้รอบตัวเยอะขนาดนี้ผมมีอีกเกมหนึ่งมาชวนเล่น
อื ม
เฮ้ย
Yes or No เกี่ยวกับ เอช อาร์ ที่ต้องมีความรู้เยอะๆมาวัดกันแต่ทีนี้แข่งกันแข่งกันเลยแต่เดี๋ยวจัดที่สักครู่เดียวจัดที่สักครู่เดียวเดี๋ยวพบกับ
โอเคได้
Yes or No ครับผมสักครู่เดียวครับ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยฮะมาครับอ่า และนี่คือเกมที่ชื่อว่า Yes or No กับมอสไมล์นะฮะเกมนี้เนี่ยอธิบายให้ง่ายๆเลยก็คือพี่จะมีชุดคำถามที่ให้เลือกตอบได้แค่ yes หรือ no
อืม
ใช่หรือไม่ใช่แต่ว่ากฎกติกาก็คือว่าต้องตอบทันทีเลยพออ่านปุ๊บตอบปั๊บเลยอ่านปั๊บตอบปุ๊บเลยโอเคนะไม่มีเวลาคิดแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันแล้วค่อยเฉลยกันอีกทีโอเคอ่ะมาที่คำถามแรกครับคำถามนี้ฮะข้อแรก
โอเค
ปลาทองจำอะไรได้แค่สามวินาทีจริงหรือไม่
ใช่มั้ง
ตอบใช่ทั้งคู่แล้วอ่ะเหตุผลสักหน่อยไหม
เพราะว่าปลาทองเป็นปลาที่ความจำสั้น
อ่าชัวร์นะ อ่า
เหมือนกันเพราะได้ยินมาว่าปลาทองความจำสั้น
อืม
คิดว่าปลาทองนี่แหละน่าจะจำได้แค่สามวิ
อืม
โอเค ลองมาดูคำตอบครับคำตอบก็คือ ไม่จริงนะครับ ความจริงเรื่องความจำเนี่ยการทดลองในปี สองพันสาม เนี่ยการศึกษาอื่นๆก็พิสูจน์แล้วว่าปลาทองจดจำสิ่งต่างๆได้นานหลายเดือนไม่ใช่แค่สามวินาที
งั้นมันจำพี่ได้ป่ะปลาที่พี่เลี้ยงอยู่อ่ะ
ไม่ได้หรอกพี่ไม่กลับห้องเลย
โอ้เลยเก้าเดือนเลยเหรออ่าก็ถือว่าผิดทั้งคู่ครับมาข้อที่สองครับ
แล้วไหนบอกรู้จริงเรื่องปลาทอง
เออเออเออค่อยว่า
ข้อต่อมาหกสิบวินาทีที่ยุโรปมีค่าเท่ากับหนึ่งนาทีที่เอเชียจริงหรือไม่
โอ้ยจริงไปก่อน มันยากนะใครจะไปดู
เอ อ
รู้ป่ะรู้ป่ะรู้คำตอบป่ะ
เออ หกสิบอะไรนะ
หกสิบวินาที
อ๋อเมื่อกี้คุณยังจำไม่ได้เหรอว่าคำถามคืออะไร
จำไม่ได้เลย
หกสิบวินาทีที่ยุโรปมีค่าเท่ากับหนึ่งนาทีที่เอเชียจริงหรือไม่ตอบว่าจริงทั้งคู่ไม่ทำไมถึงคุณตอบว่าจริง
จริง เพราะว่านะเวลาทั่วโลกอะเท่ากันหมดเลย
อ๋อ เออจริง
เก่งมากครับผม คำตอบคือจริงครับเวลามันเท่ากันครับผม
อ๋อ อ๋อเป็นคำถามอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้
มันดูงงๆมันดูงงมันดูงงนะเอาเราต้องไวหน่อยข้อที่สามครับมนุษย์กับกล้วยมี
งงคำถามอ่ะ
ดี เอ็น เอ เหมือนกันจริงหรือไม่ นะลองมาดูคำตอบตอบว่าไม่จริงนะทำไมทำไมทำไมถึงคิดว่าไม่จริง
ไม่จริง ก็เป็นคนละสปีชีส์เพราะว่าคนก็คือสปีชีส์หนึ่งสัตว์ก็เป็นอีกสปีชีส์หนึ่งไม่งั้นคนกับเออเอาผิดพืชไม่งั้นคนกับพืชก็ผสมพันธุ์กันได้แล้วสิ
อ่า
เห็นด้วยทั้งหมดค่ะ
อ่าคำตอบครับ จริงครับกล้วยและมนุษย์มี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายคลึงกันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
พี่ไม่ได้เรียนจบชีวะมาใหม่
ไม่ได้ว่าอะไร
มาที่ข้อสี่เลยครับไปที่ข้อสี่ครับเราสามารถจักจี้ตัวเองให้หัวเราะได้จริงหรือไม่
จริงฮะ
จริงใช่ ตอบจริงทั้งคู่
จริง
จริง
ทำไมถึงคิดว่าจริง
หนูว่าจี้มากแล้วหนูเคยลองจี้ตัวเองแล้ว
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่าคุณลองทำดู
หัวเราะ
หรือเปล่าวะ
อ่าอ่ามาลองทำไปลองทำไปลองทำไป
เอา มันไม่หัวเราะแล้ว
ไม่เหรอ
เรามาดูคำตอบเรามาดูคำตอบครับ ไม่จริงนะครับสมองคาดเดาการเคลื่อนไหวของตัวเองได้เราเลยไม่รู้สึกจักจี้และที่คุณทำเมื่อกี้ก็คือการตอแหล
อ๋อแล้วเมื่อกี้แล้ว เออจริงใช่ใช่ว่ะ
กล้องจับไว้ได้ใช่ป่ะเมื่อกี้เรา
เออเออเออใช่ว่ะ
เออใช่ไหม
เออไม่
มันไม่จริงนะฮะอ่าวิไม่รู้คะแนนเป็นยังไงใครต่อใครเดี๋ยวค่อยสรุปกันสุดท้ายว่าใครเป็นผู้ชนะนะ
ยังไม่ถูกเลยค่ะอืม
มาที่ข้อที่ห้าครับถ้าเราหยุดคิดเราจะไม่คิดอะไรเลยได้จริงหรือไม่
ไม่จริง
อืมคำตอบครับ ไม่จริงจริงด้วยนี่ฮะสมองเราทำงานตลอดเวลาจริงด้วย
เพราะว่าสมองคิดอยู่ตลอดเวลา
เหรออย่างตอนนี้คิดเรื่องอะไรอยู่
กินอะไรดี
คิดเรื่องคะแนน
นะ
อ๋อ
ได้กี่คะแนน
<laughs> ว่าใครได้คะแนนเยอะกว่ายังมีอีกหลายข้อยังมีอีกหลายข้อโอเค
เย่
ข้อหกครับคนที่คิดค้นเรื่องแรงโน้มถ่วงคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์จริงหรือไม่
ไม่จริง เซอร์ไอแซคนิวตันปะ
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนทำไมถึงตอบว่าจริง
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
ก็ที่แอปเปิลตกลงมา
แอปเปิลตกลงมาแล้วไงต่อแอปเปิลตกลงมาแล้ว
ไอน์สไตน์
อะไรเกิดแรงโน้มถ่วงของโลก
อ่าแล้วอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปเก็บแอปเปิล
ระเบิดปะอันนั้นอะไอน์สไตน์
ใครอยู่ใต้ต้นแอปเปิล
ใครคิดว่าใครคุณคิดว่าจริงๆแล้วใครอยู่ใต้ต้นแอปเปิล
ก็ไม่ใช่อัลเบิร์ตไอ
คุณคิดว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ใต้ต้นแอปเปิล
ใช่ไหมมีคนแต่มีคนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลจริง
ม
ใช่คือมันีมีคนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแต่ว่าคนที่อยู่ใต้ต้นแอปเปิลน่ะคือมอสตอบถูกแล้วครับเป็นเซอร์ไอแซคนิวตัน
เซอร์ไอแซคนิวตัน
ๆอ๋อ
จำ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ไว้นะจำไว้นะลูกแล้วทำไมจำเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลน่ะ
จริงๆหนูไม่ได้จำแต่โจทย์มัน <laughs> แต่โจทย์อะมันชี้
มันเบลอเนาะ ลวง
เออมันเร็วไปหน่อยมันเร็วไปหน่อยมาที่ข้อเจ็ดครับช้างกระโดดได้จริงหรือไม่
ใช่ จริง
ไม่จริงช้างเป็นสัตว์ที่กระโดดไม่ได้ค่ะ
อ่า
อันนี้เหมือนจะ fact
ความรู้เรื่องสัตว์คุณค่อนข้างเยอะนะทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่ากระโดดไม่ได้
เหมือนเคยเหมือนเคยหาข้อมูลมาว่าช้างเป็นสัตว์ที่กระโดดไม่ได้
อืม คุณมา
หนูเคยเห็นช้างเตะบอล
มึงดูช่องไหนเนี่ย ดู เอ ไอ เปล่า เอไอ
พูดปะ
ไม่
เปล่าเอ
วะ
ไอ เปล่า
เวลาไปอยุธยาจะมีช้างเตะบอล
และตอนเตะบอลเขากระโดดไหม
ไม่รู้ <laughs> แต่คิดว่าก็เลยคิดว่าน่าจะกระโดดได้ถ้าเตะบอลได้
อ่าเรามาดูคำตอบครับ ไม่จริงนะครับช้างไม่สามารถกระโดดได้จริงนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับถึงจะเตะบอลได้แต่เขาก็ไม่ได้กระโดดนะ
หรอ อ่
อืม
เออไม่ได้มีกระโดดมงอ่า
า
มาอันนี้ข้อแปดครับม้าลายคือสัตว์ที่มีตัวสีขาวแล้วมีแถบสีดำพาดทับจริงหรือไม่ เฮ้ยเรื่องสัตว์เยอะว่ะ
เหมือนจะม้าลายอ่ะจะตัวสีดำและลายสีขาว
อ่ะ
อืมอ่ะไม่
จริงๆหนูไม่รู้หนู หลง <laughs> หลงไปกับโจทย์
หรือเปล่า มันอาจจะถูก
เออเออเออ
มันงงอ่ะเออประมาณนี้มั้ง
โอเคเรามาดูคำตอบครับคำตอบก็คือ ไม่จริงครับความจริงคือม้าลายมีผิวสีดำครับแต่มีขนสีขาวขึ้นสลับเป็นแถบต่างหาก
เฮ้ย
อ
อ๋
อ่า
ืมใช่
อ
จริงๆเขาผิวดำอ๋อม้าลายเป็นผิวดำเหรอเนี่ย
ละใช่ละ
กูก็เพิ่งรู้
อืม
ข้อเก้าครับในเรื่องซินเดอเรลล่ามีคนแคระเจ็ดคนจริงหรือไม่จริง เฮ้ย ทำไมถึงตอบว่าไม่จริง
เพราะว่ามันจะอยู่ในเรื่อง Snow White และคนแคระทั้งเจ็ด
อ่าถูกต้องไม่จริงทั้งคู่เออไวว่ะเฮียเป็นกูกูเกือบตอบจริงไปแล้วถ้าเป็นกู
<laughs>
ข้อที่สิบมาข้อต่อมาเลยคนเราสามารถหายใจออกในน้ำได้จริงหรือไม่ ไม่หรอ ไม่แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในน้ำนะเว้ยทำไมถึงลองทำแบบนั้นดูอ่ะ
คือจำได้ว่าตอนตอนอยู่ในน้ำคือกั้นหายใจมากไม่ได้หายใจออกเลย
อ่าแล้วไมค์ทำไมถึงคิดว่าจริง
ตอนหนูกั้นหายใจแล้วหนูหายใจออกแบบค่อยๆให้ค่อยๆเอาลมออกมา
คุณหายใจในน้ำได้
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าแค่ออกนะแต่ไม่เอาเข้า
ไม่คุณ คุณเป็นกบ
<laughs>
พี่โย
อ๋อปล่อยมาทางปล่อยมาทางปากปะ
ใช่คือบอกเครื่องน้
อ๋อไปไปคิดไปคิดเป็นจมูกอ่ะ
เราเล่นนะน้องเราเล่นนะมาดูคำตอบครับ คำตอบคือจริงนะครับคนเราสามารถหายใจออกในน้ำได้แต่หายใจเข้าไม่ได้
จบ อ๋อ
ำอืม
เท่านั้นเอง ข้อต่อมาครับ คิ้วขวาอยู่ทางด้านซ้ายนะเฮียแป๊บหนึ่งนะกูงงแล้วเนี่ย
คิ้ว
คิ้วขวาอยู่ทางด้านขวาของคิ้วซ้ายจริงหรือไม่
อันนี้ตอบหรือคิดหรือยกหรืออะไร
นี่ไงไงจบ
แต่หน้าคิดอยู่
ก็คิดด้วยยกด้วยตอบด้วย
คิ้วขวาอยู่ทางด้านขวา
คิ้วขวาอยู่ทางด้านขวาของคิ้วซ้าย
ก็ใช่อันนี้คือด้านขวาของคิ้วซ้าย
ใช่เพราะว่า
จริงครับ
จริงโอเคจด
จริงถูก
อ๋อคือมันมี
รวม
ต้อง
แค่สองด้าน
ข้อสิบสองครับผึ้งสามารถจำใบหน้าคนได้จริงหรือไม่ อ่าน่าสนใจคนที่รู้เรื่องสัตว์เยอะๆ
อุ๊ย เหมือนจะจำได้นะเพราะมันจะรู้ว่าไอ้ตัวไหนแบบว่าไปทำอะไรกับมันอ่ะมันถึงตามไปต่อยอ่ะ
ใช่แต่คุณตอนคุณตอบคุณอาจจะจำไม่ได้
เออ เออมันงงอ่ะเออเอา
ทำไมถึงคิดว่าจำได้
หนูแค่อยากตอบแยกจากเขาเฉย
อ๋ออยากจะชนะนะสิ
โอ้โหนี่เล่นเป็น strategy <laughs> คำตอบคือจริงครับผึ้งมีความสามารถจดจำและแยกแยะใบหน้าคนได้จริงๆด้วยโอ้เก่งว่ะผึ้งน้อยข้อสิบสามครับ
ใช่ไหมเออ
ปีหน้ามีวันสิ้นเดือนสามสิบวันจริงหรือไม่
มี
คำตอบคือทำไมถึงคิดว่ามี
ปีหน้ามีวันสิ้นเดือนสามสิบวัน
จริงหรือไม่
จริงเพราะว่าทุกทุกปีก็ต้องมีวันสิ้นเดือน
ๆมันก็มีแค่สิบสองวันดิเพราะมันมีสิบสองเดือน
อะไรนะ เอาเหรอ
ก็เดือนมีมันสิ้นเดือนมันก็มีเดือนมันมีกี่เดือนสิบสอง
อ๋อวันสิ้นเดือน
สิบสอง
อ๋อ
เดือน
เดือน
เออ
แล้วเอาที่ไหนมาสามสิบวัน
อ๋อแล้วไม่ตอบล่ะ
โอ๊ยก็คิดไม่ได้ไง
เก่งทั้งคู่ข้อสิบสี่ครับร่มมีไว้กันฝนเพื่อไม่ให้ร่มเปียกจริงหรือไม่ อ่าโอเคยังถือว่าสติดีนะครับโอเคร่มมีไว้กันตัวเราไม่ให้เปียกนะครับไม่ได้กันให้ร่มไม่เปียกข้อสิบห้าเป็นข้อสุดท้ายครับ
โอ้
ปลาสามารถจมน้ำตายได้จริงหรือไม่ อ่าคนที่ชอบปลามากๆ
หึ คือชีป่วยชีป่วยได้แต่ชีไม่สามารถจมน้ำได้เพราะชีเป็นสัตว์น้ำ
อ่าแล้วคำถาม
สามารถจมน้ำตายได้จริงหรือไม่ จมไม่ได้ชีจมไม่ได้
อ่ะอันนี้คือแค่ตอบให้ต่างหรือมีเหตุผล
ชีป่วยเป็นโรคชีป่วยเป็นโรคไงชีชีไม่ได้จมน้ำ
<laughs> ก็คือตอบว่าจมไม่ได้นี่ตอบว่าจมได้ทำไมตอบว่าจมได้ไหม
จม จมได้ เพราะว่าพอปลาตายแล้วปลาก็จม
<laughs> คำตอบคือจริงครับ ปลาต้องการออกซิเจนจากน้ำถ้าในน้ำไม่มีออกซิเจนเช่นน้ำเน่าหรืออุณหภูมิเปลี่ยนฉับพลันปลาบางชนิดก็จะหยุดว่ายน้ำไม่ได้อะไรนะปลาบางชนิดที่หยุดว่ายน้ำไม่ได้ไอ้ <laughs> เหี้ยมึงเขียนอะไรมามันเนี่ย
ก็น้ำมันเน่าไงปลาไม่ได้จมนี่
อ๋อ ไม่แต่มันก็คือมันไม่มีออกซิเจนมันก็เลยจมไง
จมคือมันการแบบตะเกียกตะกายคือจม
ใช่ก็ตอนที่มันไม่มีออกซิเจนไง
ก็น้ำเน่าอ่ะ
ก็ใช่
ก็ตายเพราะน้ำเน่าไม่ได้ตายเพราะจม
เขาจมน้ำตาย ไม่ใช่ตายเพราะจมน้ำ
อ๋อ
จบแล้ว <laughs> อ่ะไหนลองสรุปคะแนนกันหน่อยสิใครได้มากกว่ากันใครได้มากกว่ากันอ่า
เฮ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ
เอ่อ
ว้าย <laughs> คะแนนเท่ากันเหรอ
เฮ้ย แปดคะแนนเท่ากันครับผม เก่งมากเก่งมากอ่ะโอเคจบแล้ววันนี้จบแล้วขอบคุณมากขอบคุณมอสมายครับขอเสียงปรบมือให้กับมอสมายด้วยนะคร
ขอบคุณนะคะเราต้องออกั
ขอบคุณมาก
บ
มายืนใช่
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยมาอยู่ตรงนั้นมันดูรู้สึกว่าห่างไกลกันอ่า
ไหม ใช่
อ๋อ
มีมีอะไรฝากรายการไหม
มีเปิดแผ่นป้ายไหมฮะ
ไม่มีเปิดแผ่นป้ายเออว่ะน่าสนุกดีเนาะ
เออว่ะ
เนอะถ้ามันเปิดแผ่นป้ายแบบ
คุณชอบดูรายการแบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่มาเล่นสนุกกันขอบคุณน้องมอสน้องมายด้วยครับขอับคุณมากครับ
ดูรายการ ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ
จบแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่กับ Katanyu Tonight ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ยูเกมสันุกอ่ะ
ขอบคุณคร บ
เนาะเออ
มันคิดไม่ได้
วัดสมองใครเป็นคนคิดเนี่ย
นี่นี่นี่พวกครีเอทีฟนี่
โอ้โห
เลิศ
นี่นี่น้องๆครีเอทีฟเออ
อีกข้อเดือนอ่ะเสียดาย <laughs> แล้วตอบทำไมวะ
ข้อเดียวเองเนาะพลาดไปข้อเดียวเอง
เออ ใช่
สำหรับใครที่ดูรายการ Katanyu Tonight จบแล้วนะครับก็ฝากไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
Katanyu Tonight.